ใครเคยเห็นบ้างเอ่ย กล้องที่ตั้งอยู่ข้างถนน ที่จับภาพความเร็ว เวลาคนขับรถเร็วนะ ก็จะคลิกนะ ใครเคยเห็นบ้างว่าเวลาเขาจะส่งจดหมายมาที่บ้านนะ ถ่ายเสร็จนู่นนี่นั่นเขาจะส่งจดหมายมาที่บ้าน มันจะมีรายละเอียดอยู่ข้างใน แล้วก็มีเห็นหน้าคนขับ เห็นทะเบียนรถเรียบร้อย <laughs> ใครเคยเห็นบ้างว่าเป็นยังไง อันนี้ Pie Nuan เคยเห็นที่พ่อบ้านเคยขับรถเร็วเนาะ เขาก็มีจดหมายส่งมาที่บ้านนั่นแหละ ก็เลยได้เห็นกับแก แล้วที่จะเล่านี้คือไอ้ผู้ชายพาสาวหนีเที่ยว การที่กล้องจับเนี่ย มันจับใครได้บ้าง ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนหลาย ร้อนมากเลย เดี๋ยวตากสักชั่วโมงก็แห้งมั้ง ผ้ามันบางเนาะ แต่ก็ซักเยอะอยู่วันนี้ ซักแล้วก็ตาก ซักแล้วก็ตาก <laughs> สองตู้แล้ว Pie Nuan จะพูดอะไรให้ฟัง ไปซื้อของมาไปเห็นไอ้อะไรนะ ไอ้กล้องอยู่ข้างทางอะนะ กล้องจับความเร็วที่อยู่ข้างถนนนะ <coughs> Pie Nuan ก็เลยนึกได้จะเล่าให้ฟัง ไอ้พ่อบ้านเคยพูดให้ฟังนะ เมื่อก่อน เวลาเขาถ่ายรูปจับความเร็วเนี่ย มันก็จะเห็นทั้งคนขับ แล้วก็ทะเบียนรถ และก็คนนั่งอยู่ข้างๆ เรื่องนี้ก็คือนะคะ เกิดขึ้นตั้งนานแล้วล่ะ พ่อบ้านเล่าให้ฟังเนาะ ผู้ชายคนหนึ่งพาผู้สาวไปหาเที่ยว ไปมีชู้กับอันผู้สาว พาผู้สาวไปหาเที่ยว บัดนี้ขับรถเร็วติบัดนี้ ขับรถเร็ว กล้องก็จับเอาติ ปุ๊บ ก็เห็นหมดเลย ทั้งผู้ชายคนนั้น ทั้งผู้สาวที่นั่งข้างกัน <laughs> เห็นหมดเลย บัดนี้เขาก็ส่งจดหมาย ส่งจดหมายไป ในจดหมายนั้นจะมีทั้งรูปภาพหน้าตา แล้วก็ทะเบียนหมายเลขรถ จะเห็นหมดนะ แต่เป็นภาพขาวดำ คือมันเป็นเอกสารที่เขาส่งมา อันนี้ Pie Nuan เคยเห็นกับพ่อบ้านอยู่ พ่อบ้านเปิดให้ดูอยู่ เคยเห็นอยู่ตอนที่พ่อบ้านเคยขับรถเร็ว แล้วก็มีจดหมายมาแบบนี้แหละ ข้างในเขาจะบอกรายละเอียด ขับเร็วนู่นนี่นั่นนะ เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็มี เห็นข้างหน้านะ เขาเห็นคนขับแล้วก็ทะเบียนรถเรียบร้อย คราวนี้ <coughs> ไอ้ตาคนนั้นน่ะ พาผู้สาวไปเที่ยว หนีเมียพาสาวไปเที่ยว ขับรถเร็วติบัดนี้ กล้องก็ถ่ายปุ๊บเอา อ้าว พอถ่ายปุ๊บเสร็จ เขาก็แบบนี้แหละ ส่งรายละเอียดไปที่บ้าน <coughs> เขาก็เช็คตามหมายเลขรถเนาะ เขาส่งไปที่บ้าน อ้าว คราวนี้เมียก็เห็นด้วยสิ เมียก็เห็นนำเด้บาด เจ้าไปกับผู้ใด แล้วใครนั่งข้างๆ เธอน่ะ เอาแล้วบาดนี้ผัวกับเมียผิดกัน <laughs> ผัวกับเมียผิดกัน ทะเลาะกัน มาลึงตึงตัง ก็เลยเดือดร้อน เดือดร้อน แล้วก็ไปๆ มาๆ ก็เลยมี <coughs> มติ มีให้ทำใหม่ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้ผู้คนเดือดร้อน ก็คือเวลากล้องจับความเร็วเนี่ย ให้เห็นเฉพาะหน้าคนขับ ตัวคนขับนะ แล้วก็เลขทะเบียนรถ จะไม่เห็นคนด้านข้างนะ อันนี้คือเขาทำใหม่ เขากลัวว่าคนจะเดือดร้อน ผัวเมียทะเลาะกันอย่างที่เคยมาเนาะ นั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เปลี่ยนใหม่เลย <laughs> พี่นวลก็ว่า เอ้า แบบนี้ก็มีเนาะ ก็เพราะว่าไม่อยากให้มีเรื่องมีราวนะ เขาก็ทำใหม่แก้ใหม่ ก็เลยดีไปสำหรับคนหลอยเที่ยวหลอยสาว ทุกวันนี้เนาะ ขับรถเร็วก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ได้เห็นคนด้านข้าง เห็นแต่ตัวเอง <laughs> ก็คือสิได้ใจอัน ไอ้คนเจ้าชู้เนาะ <laughs> เอาว่ากันไป นี่แหละ วันนี้ไปก็อย่างว่าเนาะ ไปช้อปปิ้งมา คนเยอะวันนี้ในตึกนั้นน่ะ ตึกขายของน่ะ ที่ Pie Nuan อยู่มันไม่ใหญ่หรอก แต่ว่าก็มีที่ขายเสื้อผ้า มีที่ขายอะไรต่างๆ นั่นแหละ ที่ดื่มกาแฟนู่นนี่นั่นมีหมด แต่ว่ามันไม่ใช่ตึกใหญ่ เพราะว่ามันเป็นแค่ระดับอำเภอเนาะ มันไม่ได้ใหญ่ <coughs> คนเยอะ Pie Nuan ไปซื้อเสื้อได้ ว่าจะไปซื้อกางเกง บ่มี สิไปซื้อกางเกงขาสั้น ได้ที่มีอยู่ ใส่บ่ได้ ไอ้อ้วนขึ้น <laughs> ใส่ไม่ได้ คิดว่าตัวเองผอมลง มันบ่แม่นตัวนี้ ไอ้ ก็เลย นั่นแหละ ไปซื้อก็ไม่ได้ ก็เลยได้เสื้อมาแค่นั้นแหละ สี่ตัว ไอ้พี่นวลว่าจะพูดอะไรให้ฟัง ได้พูดแล้วก็พูดต่อเนาะ ว่า <coughs> พูดถึงระดับอำเภอ มันก็ยังไม่ได้ใหญ่เท่าระดับจังหวัดเนาะ เออ พี่นวลจะบอกว่าเป็นตำบล หรือว่าเป็นอำเภอดี ก็เปรียบไม่ได้อะ น่าจะเป็นอำเภอเนาะ เป็นอำเภอ เป็นตำบลก็คงจะน้อยไป เพราะว่าที่ทำการอะไรต่างๆ ก็อยู่ที่นี่หมดนะ ใครๆ ที่ อยู่ หมู่บ้านอื่นๆ ก็ อย่างเช่นมาเรียนภาษาก็มีโรงเรียนให้เรียน เรียนภาษา แล้วก็ มีสถานที่ทำ ตม. ตม. สำหรับ คือที่ทำการต่างๆ อะอยู่ที่นี่หมดเนาะ ก็มันก็ต้องเป็นระดับอำเภอแหละ เออ พี่นวลก็เลยจะพูดถึงว่านะคะ ก็มีคนบอกว่า โอ้ย ฝรั่งเขาบ่หัวซากันดอก ฝรั่งเขาบ่สนใจกันดอกนะ พี่นวลว่ามันก็ไม่ใช่ ทุกที่เสมอไป พี่นวลว่า อย่างของพี่นวลเนี่ย มันเป็นอำเภอก็จริง ถ้าเป็น Dorf เป็นอะไรนะ หมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเนี่ยมันจะ ใครทำอะไร จะรู้ จะได้ยิน จะเห็นด้วยกันหมด <laughs> ถ้าเป็นหมู่บ้านนะ จะได้ยิน จะเห็น จะเล่าให้กันฟังปากต่อปากหมดแหละ แต่อย่างของพี่นวลเนี่ยเป็นอำเภอ เป็นอำเภอ แต่ว่า พูดถึงว่า คนที่อยู่ใกล้เราหรืออะไรเนี่ย เวลาเขาได้ยินอะไรเนี่ย เขาจะเล่าสู่กันฟังต่อ ต่อ ต่อ นะ จะบอกว่า เขาไม่ได้สนใจกัน ก็ไม่ใช่ สนใจอยู่ <laughs> ก็เพราะว่าอย่างที่ลูกค้าที่มานวดเนาะ เขาก็ เล่าเรื่องคนนั้นคนนี้ให้เราฟังด้วยแบบเนี้ย เออ ก็อย่างนั้นนะแบบนี้นะ หรือว่าเกิดเรื่องนู่นนี่นั่น เออ เขาก็มาเล่าให้เราฟังด้วยแบบเนี้ย หรือว่าใครอะไรยังไงเนาะ มันก็มีอยู่นั่นแหละ คนอิจฉากัน ก็มี เออ มี ถ้าพูดถึงว่าไม่สนใจกันเลยเนี่ย น่าจะเป็นในเมืองหลวงเนาะ เพราะว่าเมืองหลวงเนี่ยมันไปใครไปมัน ทำใครทำมัน จะไปไหนไปอะไรก็เดินสวนกัน พลุกพล่านเนาะ มันก็จะไม่เหมือน <coughs> ในหมู่บ้าน หรือว่าไม่เหมือนใน เหมือนพวก Pie Nuan อยู่ ขนาดอำเภอนะ ขนาดอำเภอ ไม่รู้จักกันทั้งหมดหรอก แต่ว่าถ้าถึงว่ามีเรื่องอะไรยังไงเนี่ย เขาจะเล่าปากต่อปาก แล้วก็ได้ยินกันเร็วมาก เร็ว <laughs> นะ จะบอกว่าเขาไม่ได้สนใจกันเลย คงจะไม่ใช่ มีสนใจกัน มีอิจฉากัน มีนู่นนี่นั่นเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเป็นเมืองหลวง เป็นในเบอร์ลินเนี่ย Pie Nuan คิดว่าแบบนั้นคงจะไม่ได้สนใจกันเนาะ แบบนั้นคงจะใช่ <coughs> แต่ว่าตามปกติ ขนาดในระดับอำเภอเนี่ยก็ยังมี จะว่าไม่สนใจกันเลยไม่ใช่ มีอยู่ <laughs> มีหยังก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะ เดี๋ยวแดดกำลังอ่อนแล้ว เดี๋ยว Pie Nuan จะไปเตรียมตัวหดสวน รดน้ำดอกไม้ รดน้ำใบผักจักหน่อย มันแห้งเร็ว ดินมันแห้งเร็ว เพราะว่าดินมันเป็นดินทรายหลาย ถึงแม้ว่าจะซื้อดินดีมาใส่ แต่ก็ดินทรายมันก็ผุดขึ้นมาคือเก่า <laughs> มันก็เลยแห้งไวดินน่ะ มันบ่ได้อยู่โดนเด้ ยามฝนตกจั่งซี้ก็ข้ามไปมื้อสองมื้อนี่เอาอีกละ แห้งแบบแห้งคักหั้นนะ ก็เทิงว่ามีแดดมาเผาจั่งซี้ ว่าแห้งๆ ไว ก็เลย Pie Nuan เลยขึ้นมาเทิงบ้านตากผ้าไว้แล้ว มันร้อน อยากไปนั่งข้างล่างก็นั่งบ่ได้ มันก็มีฮ่มมีหยังกางหั้นแหละ แต่ว่าก็มันร้อนน่ะนะ ร้อนเยอรมันนี่ร้อนแบบเผาไหม้เด้ คันมีแดดน่ะ บ้านเฮามันเป็นร้อนแบบอบอ้าว ร้อนชุ่มชื้นเนาะ เขาเอิ้นอิหยัง ร้อนอ้าว <laughs> แต่ว่าอยู่นี่มันสิเป็นร้อนแบบไหม้เด้ อันหน้าร้อนเนาะก็ธรรมดา บัดนี้ Pie Nuan ก็เลยสิไปหดสวนก่อน ไปหดสวนก่อน แดดกำลังอ่อนละค่ะ ก็ขอให้วันหยุดพักผ่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับครอบครัวเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ